เร่ตัวอัปีอฮาปเฮาออกมาแล้วสวัสดีจ้าเรามีน้ำว่าอาซุจิเฮาสิต้องไปหาใคร แล้ล้ลลลเป้าหมายของเฮาคือใครผู้ใดไปฮอดก่อนผู้นั้นได้เกิดเดอล้แลลโอ้ยใครตะหนักเจอกูเหัวปากแล้วเนอะวายโกหัวปากแล้วกูชนะกูได้เกิดบอกแล้วบอแล้วแบบเดิมตามสังคือเก่าคือเดิมอันนี้ไอแบบตัวไอจอยเฮทเฮากินห่นบอก เขาเอิ้นซื้อมันว่าจะได้บุ๋นหนึ่งครับเหมือนเดิมอ้ายใครได้ยินเขาว่าเหมือนเดิมโอ้เท่ๆซื้อมันว่าเหมือนเดิมเนาะเบิ๊กเบิ๊กเมิ่อกูสั่งเองเนาะเบิ๊งเบิ๊กเฮ้ยเอาเหมือนเดิมให้แน่เอาเหมือนเดิมบ่อ้ยโอ้ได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 ้กูสิบักแค่เว้ยกูสิบ่ผพิษบังที่นอกอ้ายนาะวันนี้เนาะเออกูสะได้กินส้มใจอยู่ดอกวันนี้เซ็บวัดนี้อ้าวเหมือนเดิมตามสั่งอือเอาอีกแล้ว ลวกบักทวยไปคือเมื่อเอาลวกบักทัวให้มากที่เก่าก่อนหน้ลูกค้าว่าเอาเหมือนเดิมขายเครื่องเย,งยี่ยีสองมาตรฐานนะสองหมาตระท้อนเอ่ยวิวย่ตู้นั่นสั่งเหมือนเดิมเขายัางได้เนี่ยเสียบควก็สั่งเหมือนเดิมพืองกัน Oh one oh two

ใครครนนนั้นแล้วเราค่อยมารักกันให้มันสถานโลกาจะแค่ททำไมเมื่อใจมันพลาดกันหน้าที่เดินบนดินไอคนอย่างเราจะมีสิทธิ์เมืองไหมหน้าตาไมาา่ฝากเฟซผมดยช่วยแอดเฟซบุ๊กผมทีหากผมพูดจา คำที่ทุกคนสงสัยมากนะคะว่าหนูพูดว่าอะไรนะคะหนูพูดว่าหนักทิชอร์หันมาทำไมทิชอร์ต้องหันกลับไป <Okay. S 1> ทิชอร์ห้ามหันมา